สวัสดีครับมาผม เฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ ยังครับผม ปีกนกบนหายครับผม ปีกนกบนครับ รถบัสครับสิบล้ออีซูครับปีกนกบนหายครับผม มาเดี๋ยวผมพาไปนำหาปีกนก เห็นตลอดครับ นำหาปีกนกก่อน ปีกนกมันไปใส่ นี่ครับผม เรียบร้อย โอ้ยก็ย้อนมันตรงเรียงอ่ะไหมเนาะมึงเนี่ย อันนี้ก็น่าจะ เรียบร้อยครับ มาแล้ว แต่ว่า เอามาแล้ววะบูดนี่ มาแล้วโอ้ยรอบประกอบครับ เอาซ้ำนี่ก็ได้ครับรอชมคลิปหน้าครับขอบคุณครับ